รัสเซียเตรียมถล่มคาร์คีฟครั้งใหม่ เมื่อยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลไม่ได้ เหมือนชกมือข้างเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะยังมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์ทางด้านสงครามที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งรัสเซียกับยูเครนนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับตอนนี้ที่มีการสู้รบกันอยู่นะครับมีการโต้ตอบกันอยู่จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งคือบริเวณเมืองคาร์คีฟโดยเฉพาะเมืองโวฟชานนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นบริเวณทางทิศตะวันออกของยูเครนก็คือลูฮันโดเนตนะครับ ที่มีการสู้รบกันอยู่โดยเฉพาะที่เมืองโดเนตนะครับก็ยังมีการเรียกว่าเข้าปะทะกันตลอดเวลานะครับส่วนที่สามบริเวณที่สามที่ยังมีการ รบกันอยู่ก็คือบริเวณที่แคว้นไครเมียแต่รู้สึกว่าดูเหมือนว่าบริเวณแคว้นไครเมียนี่นะครับรัสเซียจะถูกทางฝั่งยูเครนนะครับเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเรียกได้ว่าตอนนี้ ยูเครนถล่มทางแคว้นไครเมียจนเรียกว่ารัสเซียตัวนี้โงหัวไม่ขึ้นเลยครับไม่มีการตอบโต้จากทางฝั่งรัสเซียบริเวณที่แคว้นไครเมียเลยครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่แคว้นไครเมียตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า รัสเซียมีการย้ายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ย้ายกำลังคน หนีออกจากบริเวณคล้ายไคและแคว้นไครเมียเพราะว่าแคว้นไครเมียตอนนี้นะครับสถานการณ์ของแคว้นไครเมียรัสเซียไม่สามารถส่งกำลังบำรุงมาทางแคว้นไครเมียได้ง่ายเพราะว่าสะพานเคิร์ชหรือว่าสะพานไครเมียก็รัสเซียตอนนี้มีการเปลี่ยนไปใช้เส้นทางที่เป็นทางบกมากขึ้นเพราะนั้นรัสเซียจะไม่เน้นใช้สะพานข้ามช่องแคบไครเมียในการส่งกำลังบำรุงมาที่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์บริเวณแคว้นไครเมียของรัสเซียมันจึงเป็นเรียกได้ว่าถูกโจมตีอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวเราจะมาลำดับเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนะครับก็คือบริเวณ แคว้นคาร์คีฟโดยเฉพาะเมืองส่วนหน้าก็คือเมืองวอฟชาน เมืองวอฟชานเป็นเมืองที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียนั้นจะพยายามบุกยึดเข้ามาให้ได้เพราะว่าถ้าเผื่อรัสเซียสามารถยึดเมืองวอฟชานได้นะครับเมืองวอฟชานก็จะเป็นฐานที่มั่นสำคัญในการที่จะใช้กระสุนปืนใหญ่นะครับโจมตีไปทางเมืองคาร์คีฟได้ง่ายขึ้นเพราะว่าระยะทางที่จากเมืองวอฟชานในการโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่ไปที่คาร์คีฟนั้นมันจะเป็นระยะทางที่พอดีเพราะนั้นวอฟชานมันเลยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการที่รัสเซียก็จะพยายามบุกยึดยูเครนก็ต้องพยายาม ตื้อดึงเก็บเอาไว้ให้ได้ไม่ให้รัสเซียบุกยึดเพราะฉะนั้น วอฟชานมันก็เลยเป็นเมืองที่มีการโต้ตอบการดุเดือดมากที่สุดเพราะนั้นมันก็เลยมีข่าวว่ารัสเซียก็ได้ออกรายงานการโจมตีทางฝั่งเมืองวอฟชานยูเครนเองก็ออกรายงานสถานการณ์เมืองวอฟชานเหมือนกันเพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เมืองวอฟชานมันก็เลยกลายเป็นเมืองที่ทั้งสองฝ่ายนะครับแย่งชิงความได้เปรียบเพราะนั้นเวลาที่มีรายงานสถานการณ์จากทั้งสองฝ่ายมันก็กลายเป็นว่ามันทั้งสองฝ่ายก็มีความได้เปรียบนั่นก็คือต่างฝ่ายต่างอ้างว่ายึดพื้นที่เมืองวอฟชานได้มากกว่ากัน แต่สถานการณ์ที่เมืองวอฟชานนั้นรัสเซียจะมีความได้เปรียบยูเครนอย่างหนึ่งก็คือรัสเซียสามารถใช้อาวุธทุกอย่างที่ตัวเองมีสามารถใช้ถล่ม เมืองวอฟชานได้เรียกได้ว่ารัสเซียมีอาวุธอะไรตรงไหนตอนนี้นะครับสามารถโจมตีที่เมืองวอฟชานซึ่งเป็นดินแดนของยูเครนได้ แล้วทำไมยูเครนจึงไม่สามารถโต้ตอบกลับไปได้ เหตุผลมันก็เป็นเพราะว่า ยูเครนยังไม่ได้รับอนุญาตจากชาติสมาชิกนาโต้ต่างๆรวมทั้งอเมริกาต่างๆในการใช้ขีปนาวุธระยะไกลในการโต้ตอบโจมตีทางด้านลึก ไปทางฝั่งรัสเซียได้อย่าลืมนะครับว่าชาติต่างๆนั้นยังไม่มีการห้ามยังมีการห้ามใช้งานอยู่เพราะนั้น ยูเครนก็เลยไม่สามารถเอาอาวุธยุทธวิธีต่างๆอย่างเช่น เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส หรือว่าไอ้พวก Storm Shadow ต่างๆเหล่านี้มาโจมตีรัสเซียในด้านลึกได้เพราะนั้นยูเครนก็เลยเสียเปรียบในด้านนี้แต่ยูเครนก็พยายามใช้กลยุทธ์ที่ตัวเองมีเพราะว่าสมรภูมิของทางฝั่งยูเครนนั้นมันจะอยู่ทางด้านที่สูงก็เรียกสมรภูมิสูงข่มมองเห็นรัสเซียด้านไกลเพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยยังเป็นข้อได้เปรียบของทางฝั่งยูเครนอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อยูเครนสามารถใช้งานขีปนาวุธระยะไกลได้มันก็จะสร้างความได้เปรียบกับยูเครนอย่างมากทีเดียวเพราะนั้นตอนนี้ก็ยูเครนก็เลยต้องใช้อาวุธที่ตัวเองมีก็คือพวกโดรนมั่งในการโจมตีแล้วก็อาวุธที่ตัวเองมีที่ใช้โจมตียูเครนแต่ไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้เพราะนั้นมันก็เลยเป็นความเสียเปรียบของยูเครนทางฝั่งภูมิภาคของแคว้นคาคีฟโดยเฉพาะที่เมืองวอฟชาน จากความได้เปรียบของรัสเซียในภูมิภาค เมืองคาคีฟโดยเฉพาะที่เมืองวอฟชานนะครับมันก็เลยทำให้ รัสเซียนั้นสามารถโจมตีได้ง่ายเพราะฉะนั้น ไม่กี่วันก่อนมันก็เลยมีสถานการณ์ที่รัสเซียใช้ไอ้เจ้าขีปนาวุธอิสคันเดอร์นะครับสิบห้าลูกโจมตีมาทางฝั่งยูเครนมันก็เลยสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานและก็โดยเฉพาะโรงพิมพ์แห่งหนึ่งก็ ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นขีปนาวุธที่รัสเซียยิงมานั้นมันก็เกิดจากความได้เปรียบของรัสเซียที่สามารถใช้อาวุธระยะไกลโจมตีมาทางด้านลึกของรัสเซียได้อย่าลืมนะครับว่ารัสเซียตอนนี้มีกำลังพลที่พร้อมจะบุกเข้ามาทางบริเวณเมืองวอฟชานนั้นสถานการณ์ล่าสุดมีรายงานว่ามีประมาณอยู่ สี่หมื่น นายนะครับจากที่ครั้งก่อนเริ่มต้นสงครามสองอาทิตย์ก่อนนั้นมีประมาณ ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น นายเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เขาเรียกว่า กำลังรบของรัสเซียนั้นก็ล่อยหลอลงไปทุกทีเพราะว่าแต่ละวันมันมีความสูญเสียของทหารรัสเซียที่มันเกิดขึ้นวันหนึ่งพันสอง พันสาม พันสี่ นายคิดดูแล้วกันนะครับว่า สถานการณ์ที่เมืองวอฟชานนั้นสูญเสียรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปเท่าไหร่สูญเสียยานเกราะไปเท่าไหร่เพราะว่า รัสเซียก็จะใช้อาวุธหนักในการโจมตีใช้ซูสามสิบสี่แบกอาวุธระยะไกลโจมตีมาทางฝั่งของยูเครนแต่เครื่องบินรบของรัสเซียนั้นก็เสียเปรียบอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถบุกเข้ามาด้านลึกในดินแดนของยูเครนได้เพราะว่ากลัวจะโดนสอยกลัวระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนสอยเพราะนั้นรัสเซียก็เลยโจมตีจากดินแดนของตัวเองโดยใช้ขีปนาวุธระยะไกลมาทางฝั่งของยูเครนเพราะนั้นเรียกได้ว่า รัสเซียนั้นเอาความได้เปรียบทุกอย่างในการโจมตีมาทางฝั่งยูเครนเพราะนั้นเราก็เลยเห็นสถานการณ์ที่รัสเซียเอาอาวุธโอเดปพันห้าซึ่งเป็น ขีปนาวุธทำลายล้าง เรียกได้ว่าเป็นนิวเคลียร์น้อยๆในการโจมตียูเครน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่รัสเซียบุกเมืองคาคีฟหวังจะยึดพื้นที่เมืองให้ได้มากที่สุดเพราะนั้นตอนนี้รัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านแนวชายแดนของทางฝั่งยูเครนได้ก็อยู่ที่ยังอยู่ที่สิบสองหมู่บ้านนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ข้อมูลของว่าเป็นทางฝั่งยูเครนหรือว่าทางฝั่งรัสเซียจะเป็นคนอ้างเพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยอยู่ในขั้นตอนที่รัสเซียน่าจะมีการเตรียมการที่จะบุกยึดครั้งต่อไปเพราะนั้นมันก็เลยมีข่าวว่า พวกรัสเซียนะครับได้มีการส่งขบวนรถขนส่งรถยานเกราะรถสร้างสะพานพร้อมด้วยรถถังจำนวนมากนะครับที่ติดตาสัญลักษณ์ว่าจะมาทำการรบในพื้นที่ของเมืองคาคีฟเรียกได้ว่าตอนนี้ รัสเซียกำลังส่งกำลังบำรุงมาถึงเมือง ใกล้ๆชายแดนของเมืองวอฟชานแล้วนะครับเพื่อหวังที่จะบุกยึดเมืองวอฟชานให้ได้และก็เพื่อทำให้วอฟชานนั้นเป็นเป้าหมายในการใช้โจมตีเมืองคาคีฟต่อไปอันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ล่าสุดของหลังฝั่งรัสเซียซึ่งสถานการณ์ตอนนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ที่รัสเซียกำลังรวบรวมกำลังพลนะครับน่าจะเป็นการวางแผนในการบุกรุกขั้นต่อไปแต่ความสูญเสียที่รัสเซียเกิดขึ้นส่วนใหญ่มันก็เกิดขึ้นจากการที่รัสเซียนั้นส่ง พลทหารเดินเท้าแล้วก็ไปพร้อมกับรถถังยานเกราะต่างๆคือเพื่อแสดงหวังยึดความคืบหน้าในแต่ละวันแต่สถานการณ์มันก็ ไม่เข้าข้างรัสเซียเพราะว่า ยูเครนนั้นก็ยังสามารถใช้ปฏิบัติการโดรนโต้ตอบกับทางฝั่งรัสเซียได้อยู่ตลอดเวลามันจะเห็นความเสียหายรถถังของรัสเซียส่วนมากก็จะมีความสูญเสียที่บริเวณเมืองวอฟชานนะครับก็ถูกโดรนของทางฝั่งยูเครนโจมตีเพราะว่าโดรนตอนนี้ยูเครนตอนนี้มีโดรนที่สามารถใช้งานได้ก็คือมีทั้งโดรนของ ยูเครนที่ผลิตเองและก็มีโดรนที่มาจากฝั่งของอังกฤษที่นำมาใช้งานร่วมด้วยเพราะนั้นความสูญเสียส่วนใหญ่มันก็เลยเป็นความสูญเสียทางฝั่งทหารของรัสเซียที่ถูกไอ้เจ้าพวกโดรนต่างๆของยูเครนนี้ทำลายเพราะนั้นอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ยูเครนได้รับกระสุนปืนใหญ่และก็ขีปนาวุธต่างๆที่นำมาใช้งานในบริเวณชายแดนมากขึ้นเพราะนั้นความได้เปรียบของ ยูเครนตอนนี้มันก็คือความได้เปรียบในเรื่องของการใช้โดรนกามิกาเซ่นะครับในการไปทำลายทางฝั่งของรัสเซียขณะที่ความเสียเปรียบก็คือการไม่สามารถใช้ขีปนาวุธระยะไกลในการโจมตีทางด้านลึกไปทางฝั่งของรัสเซียได้เพราะถ้าหากว่ายูเครนได้รับอนุญาตในการใช้งานขีปนาวุธระยะไกลนะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นสงครามในด้าน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่เมืองวอฟชานนั้นมันก็จะมีสถานการณ์ของไอ้เจ้าขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส หรือไม่ก็ Storm Shadow ไปป้วนเปี้ยนไปทำลายทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นตอนนี้ก็ต้องรอว่าชาติสมาชิกนาโต้และอเมริกาจะอนุมัติให้ใช้งานขีปนาวุธระยะไกลเมื่อไหร่ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ